แล้วพระสำรวมกับไม่สำรวมมันดูที่ไหนครับครูบา
ก็ดูที่มาตรฐานของคนคิดนั่นแหละ พอมึงชอบมึงก็บอกว่าสำรวม อย่างมึงดูกูมึงก็บอกว่ากูสำรวมเหมือนกันนะ มึงก็บอกว่ากูงามกูเนี้ยบอย่างเงี้ยทั้งที่กูนี่ไม่ค่อยสำรวมเลย เหมือน เราดูคนที่อยู่ร่วมกันนี่แหละคนที่เราชอบทำอะไรมันก็ไม่ผิด มันก็ถูกใจไปหมดนะ แต่คนที่ตัวเองไม่ชอบปั๊บแม้แต่หายใจมันก็ผิดแล้ว จริงไหม เราก็เคยเป็นตอนที่เราโมโหให้เมียเนี่ย หายใจก็ผิดแล้ว แต่ตอนที่พอใจก็อีกเรื่องหนึ่งบันอุ้ยทำยังไงก็สวยไปหมดอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะอันนี้ก็คือความคิดของเราเอง คำว่าสำรวม มันมาตรฐานมันเป็นยังไงล่ะคำว่าสำรวม มีแต่พระพุทธรูปเท่านั้นแหละสำรวม บางทีสำรวมด้วยความมารยาด้วยบางคนนั่นน่ะ นั่งสงบเสงี่ยมหลับตาแต่มึงคิดอยากได้ลูกได้เมียเข้าโน่นบัด มึงสำรวมจริงไหมล่ะข้างในนั่นน่ะ ฮะ โกนหัวห่มผ้าไม่ว่าสีขาวสีกั๊กสีเหลืองเนี่ย ต่อหน้าโยมก็อีกอย่างหนึ่ง อาตมาภาพอย่างนี้เรียนเชิญเจริญพรอย่างเงี้ยพูดกับโยมคุณโยมอย่างเงี้ย ที่แท้มันเอาสากไว้ข้างหลังนน เหมือนฤาษีโปรยข้าวให้แย้เนี่ย โปรยไปโปรยไปแย้วิ่งเข้ามาใกล้ๆกับเมาะหัวเมาะหัวน่ะ เห็นไหมล่ะบางทีมันหายากคนที่งามนอกงามในเนี่ยมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่งามนอกงามใน แม้แต่พระสารีบุตร บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยยังกระโดดกระโยงกระเหยงเหมือนลิงเหมือนค่างอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะ ถ้าคนชอบหลวงปู่ตื้อก็บอกว่าท่านสง่างามท่านสำรวมอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนไม่ชอบละบัดเนี่ยมันก็ตำหนินะมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละโลกนะ เหมือนหลวงปู่อะไรหลวงปู่ทองรัตน์เนี่ย พาโยมเดินเลาะวัดเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องกล้วยเรื่องอะไรเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่ผู้ใดเอากล้วยมาถิ่มไว้นี่ว่าสัน เห็นไหม คนที่เดินตามก้นน่ะก็โมโหให้หลวงปู่ทองรัตน์อยู่ประมาณ3 ปี ไม่ยอมเข้าวัดเลยเพราะว่าหลวงปู่ทองรัตน์เนี่ยพูดไม่เพราะ ได้ยินหลวงปู่ทองรัตน์พูดอย่างนั้นเอ้ยพระไม่สำรวมอย่างนั้นอย่างนี้กูไม่มาวัดอีกแล้วอย่างเงี้ย วัดนี้จะไม่เข้าอีกแล้ว พูดจาไม่ดีเลยอย่างเงี้ย โกรธให้หลวงปู่ทองรัตน์อยู่ประมาณ3 ปี ทนไม่ไหวเข้าไปหาหลวงปู่ชาบัดเนี่ย ไปบอกหลวงปู่ชาว่าหลวงปู่ทองรัตน์พูดอย่างนี้ แล้วก็เล่าให้ท่านฟังว่าหลวงปู่ทองรัตน์พูดว่าอย่างนี้นะ หลวงปู่ชาท่านถามว่าเอ้าแล้วกล้วยใครล่ะ ใช่กล้วยเราหรือเปล่า ใช่กล้วยพ่อกล้วยแม่เราหรือเปล่าอย่างเงี้ย โยมก็ตอบว่าไม่ใช่เอ้าถ้าไม่ใช่แล้วจะไปโกรธท่านทำไม นั่นแหละหลักของความเป็นจริงแต่เราปรุงไปแล้วว่าท่านว่าให้ตัวเองอย่างเงี้ย ที่จริงแล้วบางทีท่านก็ไม่ได้ว่าให้เราได้ซ้ำไปเราเนี่ยไม่มีสติปัญญา เสียงมันดับไปแล้วก็จะปุ้งไปแล้วเห็นไหม ถ้าอยากสำรวม อยากให้คนอื่นสำรวม เราก็ต้องสำรวมก่อน จริงไหม บางทีมันไม่สำรวมปากนะบางทีน่ะนะสำรวมมือได้นะ อ้าวมึงตำหนิคนอื่นมึงสำรวมหรือยังล่ะ มือมึงสำรวมหรือยังมึงค่อยตำหนิคนอื่นนะมึงใช้อะไรล่ะกด มันเริ่มจากอะไรเริ่มจากความคิดนี่คิดว่าเอ้ยพระองค์นี้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะเราไปเทียบกับคนอื่น ไปเทียบกับพระรูปที่ท่านงามอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ ใจก็ไม่สำรวมแล้ว พอใจไม่สำรวมก็หยิบโทรศัพท์มาทบันพิมพ์แล้ว นี่ สรุปแล้วก็คือคนที่ว่าคนอื่นไม่สำรวมนั่นแหละมันไม่สำรวมก่อน มันไม่สำรวมความคิดมันนะ